โหระพา และพริกชี้ฟ้า พร้อมจัดใส่ชามเสิร์ฟ ขอให้ enjoy นะคะ เราจะผัดหัวกะทิให้แตกมันเลยนะคะ เมื่อกะทิเริ่มแตกมันแล้วเราก็จะใส่เป็นพริกแกงเขียวหวานกับพริกเผ็ดรวมกันนะคะ สามช้อนโต๊ะ อัตราปริมาณที่ใช้ พริกเผ็ดเราจะใช้แค่ หนึ่งช้อนชาที่เหลือจะเป็นพริกแกงเขียวหวาน เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาแตกมันกลิ่นหอมดีเลย ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างนี้เราสามารถใส่หัวกะทิเพิ่มลงไปได้นะ ระหว่างนี้เราจะผัดให้เครื่องแกงของเราสุกจนแตกมันนะคะ ให้มันลอยขึ้นมา ผัดไปเรื่อยๆ หลังจากที่ผัดไปสักพักหนึ่งแล้ว จะเริ่มแตกมันนะคะ มันจะเริ่มออกมาด้านข้างแล้วก็ลอยขึ้นมาข้างบน หลังจากนี้เราจะใส่ มะเขือเปราะ เราจะใส่มะเขือเปราะลงไปผัด การผัดแบบนี้จะช่วยให้มะเขือเปราะของเราไม่ดำ มะเขือเปราะของเราจะเป็นสีเขียวสวย นะคะ สูตรนี้จะไม่ทำให้มะเขือของเราดำ สีสวยน่ารับประทานมากขึ้น เพิ่มลงไปเล็กน้อยนะคะ หัวกะทิวันนี้เราจะใช้ทั้งหมด ห้าร้อยมิลลิลิตร
ถามว่าตำรวจถามว่ากูดูบุหรี่ไฟฟ้าได้ด้วยเหรอ
รอเดือดสักพักหนึ่งเราจะใส่เนื้อที่เราตุ๋นเอาไว้ เราจะใส่เนื้อที่เราตุ๋นเอาไว้ลงไป
มันเป็นเวลาที่โจรก็วิ่งตำรวจออก
เราจะมาปรุงรสชาติกันนะคะ ตอนนี้เราจะเพิ่มหางกะทิลงไป